สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาถึง 12 เมษายนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะในเดือนสิงหานี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมีนบ้าง ชาวลัคนาราศีมีนตอนนี้รู้สึกว่ามีปัญหาเนาะตัดสินใจไม่ได้หาทางออกไม่ถูกไม่รู้ว่าจะขยับเนื้อขยับตัวยังไงนะคะ รู้สึกว่า ทำอะไรไม่ถูกนะคะ แก้ปัญหาไม่ได้มืดมนมืดมิดไปหมด ตัดสินใจไม่ได้มีทางสองทางนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน อยากได้รับการช่วยเหลือนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะได้รับการช่วยเหลืออะไรมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าขอความช่วยเหลือกับคนรอบข้างก็จะได้รับความช่วยเหลือด้วยนะ แต่ก็ต้องขอความช่วยเหลือเขาไปนะคะ ตอนนี้ชาวลัคนาราศีมีนคิดแต่เรื่องเงินเนาะอยากได้เงินอยากให้มันคล่องตัวกว่านี้ เพราะว่าในเรื่องของการเงินตอนนี้ของลัคนาราศีมีนเนี่ยค่อนข้างที่จะติดขัดนะคะ มีการใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ ไม่สามารถที่จะมีเงินใช้จ่ายอะไรได้อย่างฟุ่มเฟือยนะคะ แล้วก็ลัคนาราศีมีนเนี่ยตอนนี้ก็คืออารมณ์ร้อนระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าในดวงเนี่ยมีเกณฑ์จะทะเลาะกับผู้ใหญ่นะคะ จะเป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้ จะเป็นหัวหน้างานก็ได้ ถ้าสมมุติว่าเราทำงานในบริษัทมีองค์กรอย่างเงี้ย ก็ระวังในเรื่องของการทะเลาะกับผู้ใหญ่ได้นะคะ แต่ว่าในดวงเนี่ยมันก็ยังได้รับโอกาสได้รับอะไรใหม่ๆมาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเนี่ยอาจจะได้มีการ เริ่มต้นงานใหม่ ก็ได้นะคะ หรือว่าได้เริ่มโครงการอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าพูดในเรื่องของธุรกิจเนี่ย ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะต้องใช้สื่อให้เป็นประโยชน์นะคะ หมายถึงว่าต้องมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ใช่ต้องใช้สื่อทางออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยโดดเด่นและมีความประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แม้แต่ในเรื่องของทางการงานเนี่ยก็คือ ถ้าเราแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะช่วงนี้อะค่ะ ก็คือต้องปรึกษาเจ้านายเนาะ ปรึกษาเจ้านายอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถามว่าตอนนี้ขอคำปรึกษากับเพื่อนร่วมงานได้ไหม ตอนนี้ก็คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็ยังหรือว่าจะเป็นเพื่อนก็ได้ ก็ยังคอยให้คำปรึกษาเราอย่างดีอยู่ หรือว่าจะเป็นคู่ของเราแฟนของเราก็ได้นะคะ พร้อมที่จะให้คำปรึกษากับเราเสมอๆนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย มันก็จะมีการเขาเรียกอะไรอ่ะ ในเรื่องของ การเงินหรือว่าอะไรต่างๆ มันก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นนะคะ ค่อยๆแบบ เห็นทางออกหรือได้โอกาสใหม่ๆอะไรที่มากขึ้นนะคะ ต้องใจเย็นๆนิดนึงเนาะ เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณก็ยังอาจจะยัง หาทางออกอะไรกับชีวิตไม่ได้นะคะตอนนี้ว่า สิ่งที่แก้ก็คือเราต้องขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างเนาะตรงนี้จะสามารถทำได้แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ย คนที่มีแฟนแล้วก็คือเขาให้คำปรึกษาหรือว่าเป็นที่ปรึกษาเราที่ดีอยู่นะคะส่วนคนที่ยังโสดเนี่ยเราอาจจะได้รับโอกาสได้รับความรักใหม่ๆนะคะได้มีคนมา มอบความรักให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะได้เจอคนใหม่เข้ามาเนาะ ในเรื่องของ การเรียนนะคะในเรื่องของการเรียนก็เหมือนกันนะคะตรงนี้เนี่ย อาจจะ คิดอะไรไม่ออกแก้ปัญหาอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะก็ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาคนรอบข้างนะคะเพื่อให้เกิดไอเดียอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ก็ระวังในเรื่องของ ตรงศีรษะนิดนึงนะคะระวังจะ มีอะไรกระทบกระแทกเกี่ยวกับในเรื่องของศีรษะ นะคะ ในเรื่องของสุขภาพก็ อ่อนแล้วก็มีในเรื่องของการปวดหลังนิดนึงนะคะปวดหลัง ปวดเอวปวดช่วงสะโพกช่วงก้นลงมาอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระวังในเรื่องนี้ด้วย นะคะ อาจจะมีปวดแขนนิดหน่อย เป็นได้ แล้วก็ ครบแล้วเนาะ ตรงนี้ก็อยากให้ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะแก้ปัญหาก็คือโดยการปรึกษาคนรอบข้างเพราะว่าคนรอบข้างเนี่ยพร้อมที่จะให้คำปรึกษากับชาวลัคนาราศีมีนอยู่เสมอๆนะคะโอเคขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ขอบคุณลัคนาราศีมีนมากๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ShinyTarot นะคะขอบคุณมากๆค่ะ